ดีค่ะ พบกับช่องครัว kunya channel นะคะ เราจะแกงส้ม มะรุมปลาดุกนะคะ อันนี้เป็นน้ำที่เราต้มปลาเพื่อที่จะมาคลุกเข้ากับพริกแกงนะคะ น้ำที่เราต้มปลาเราก็จะปล่อยให้น้ำเดือดนะคะ พอน้ำกลับมาเดือดเราก็จะใส่พริกแกงส้มนะคะ เราโขลกรวมกับเนื้อปลาดุก เราใช้ปลาสองตัวค่ะ เราก็จะใส่มะรุม มะรุมแล้วก็หัวไชเท้านะคะ เราจะใส่ผักก่อน เพราะว่าผักของเรานี่จะจะสุกยากนะคะ เดี๋ยวพอผักสุกเราค่อยมาปรุงอีกทีหนึ่งค่ะพอผักสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ปลาลงไปค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว น้ำมะขามเปียกค่ะ หนึ่ง สอง สาม แค่นี้ก่อนนะคะ น้ำปลาค่ะ อันนี้เป็นน้ำปลาแท้นะคะ เพื่อความอร่อย ผงปรุงรส ใส่ซุปก้อนเพิ่มรสชาติแกงส้มก็จะออกรสเปรี้ยว เปรี้ยวนำหวานนะคะ ชิมรสดูก่อนนะคะ ใส่น้ำปลาอีก นิดนึง ใส่มะขามเปียกอีก ช้อนหนึ่ง แล้วก็สองช้อนดีกว่า เพราะว่ายังไม่เปรี้ยวนะคะก็เลยต้องใส่ ชิมอีกครั้งหนึ่ง ได้ที่ราคาพอดีเลย อร่อยมากๆ